แม่ครับ คนที่เป็นโรคความจำเสื่อมตายไปเขาจะจำอะไรได้ไหมครับ
มันก็จะต้องมีช่วงที่มันจำได้สิ แต่ถ้าหมดภพหมดภูมิหมดชาตินะส่วนใหญ่แล้วจำไม่ได้แล้ว เขาเรียกว่าความจำมันก็ต้องเสื่อมสลายสหายไปสำหรับขันมันดับลงอ่ะเมื่อขันที่ขันเป็นขันห้ามันดับลงดับสิ้นไปแล้วนะลูกนะ
แต่ลืม
ส่วนใหญ่ก็จะจำไม่ได้
อืม
ส่วนใหญ่ก็ไม่มีอดีตแล้ว แต่ฉันนี่ยังผูกยังมัดอยู่ ก็ฉันนั้นต้องจำฉันนั้นจำแต่ฉันก็จะจำเรื่องที่สมควรจำเรื่องไม่สมควรจำฉันก็ไม่จำไปแล้ว
อ๋อ
เรื่องอะไรที่ไม่สมควรจำฉันไม่จำเลยฉันลบมันออกไปหมดฉันไม่มีเหลือไปเลย
จะจำได้บางเรื่องใช่ไหมแม่
ที่เราจำแล้วที่เรามันเป็นความฝังใจเราอย่างเงี้ยแต่ตอนตายนะฉันรู้ฉันโดนลากไปยังไงใช่ไหมล่ะฉันจำได้ดีใช่ไหมล่ะผัวเขาเรียกฉันยังไงฉันก็จำได้ไหมล่ะกูก็จะเล่าแต่เรื่องเดิมๆมากูเรื่องอื่นกูก็จำไม่ได้เขาถามว่ากูตายเมื่อไหร่กูไม่ได้จำกูก็จำไม่ได้ถูกไหมล่ะกูจะจำมาทำไมแล้วกูตายเมื่อไหร่ กูเกิดในสมัยไหนใครยังไงอุ้ยผ่านจำไม่ปวดหัวทำไม จำก็ไม่ค่อยได้ตอบ
แม่ยิ้ม ยิ้มสวยมากครับวันนี้